เป็นตัวเองที่สมบูรณ์แบบคือการสแสดงการเป็นแบบฉบับของตัวเองเพราะทุกคนในโลกทุกบีอิงในจักรวาลเป็นประกายแสงเงิงมาทำงานเป็นตัวแทนของพระเจ้าเราองแ์แ่งตัวเอง ลำลัในการเป็นเราเมื่อตั้งจุดศูนย์กลางภายในเราจะพบกับพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในนับปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันที่มีอยู่นี้ไม่ต้องมีใครรับรองอะไรแล้วหยุดก,การทำทุกสิ่งหยุดสวรรค์หาใดๆเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้รู้ ในความเป็นไม่เคยพวกพร้อมทุกอย่างจะเปลี่ยนตามเราผู้ลักษณะเดิมคือแสงสว่างและความรักเราจะกลายเป็นสถานีบริการอยู่ในเคลื่องิติห้าและในรูปแบบของการ เ,เออคุณหลักสันเดิมคือแสงสว่างและความรักเราถึกลายเป็นสถานีริการอยู่ในคลื่น ในรูปแบบของการ